อุ้ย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  อย่างยืดแล้วก็แบบ จงรัก จงหลง จงกด subscribe ไม่เป็นไร
ร้อนเหลือเกินเลยวันเนี้ย
อาจุมม่าสวัสดีค่ะน้ำหนึ่งเองค่ะทุกคนวันนี้นะคะทุกคนเราจะมาทำเมนูที่กำลังฮอตฮิตอยู่ใน TikTok นั่นก็คือ นูกัส
คืออะไรวะนูกัสธนูใส่ซูกัสเหรอ
มันเป็นคำย่อมาจากนูเทลล่าแล้วก็ซูกัสแกคิดอย่างนั้นปะ
เออเป็นไปได้
แต่มันไม่ใช่มันเป็น Marshmallow ที่มาทำเป็นซูกัสเว้ยแต่เขาก็ไม่รู้ทำไมมันชื่อนูกัสมันควรจะชื่อเมลกัสมากกว่า
นี่ก็เปลี่ยนชื่อไปเรื่อย
ไปเริ่มกันเลย
ไม่ต้องรู้อะไรงั้นละข้อมูลกูเนี่ย ไปดิ
อุปกรณ์ก็คือเนย
น้องเนย
นมผง
น้องนมผงเนย
Almond Cracker Marshmallow สตรอเบอรี่อบแห้ง
เนยมัสเมลโล่เนยสตรอเบอรี่อบแห้งเนย
นี่เป็นไร
ไม่รู้
อุ้ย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 โอ้ยพี่ขอโทษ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 ขอโทษแกจะเอาเข้าหัวเฉยอ่ะ
โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บเลย
ขอโทษโอ้ยพี่ขอโทษ
บวมเลย
โอ้ยพี่ขอโทษขอโทษไหนดูหน่อยเป่าเป่า
เผาว่าอะไรเหม็น
พี่ขอโทษ
โอ้ย
ขอโทษขอโทษนะ
อย่าพี่อย่าเจ็บเจ็บมันเจ็บจริง อย่างนี้เจ็บจริงเลย
ขอโทษครับ
นี่ไปถ่ายเราต้องไปทำงานต่อไป
ขอโทษ
เออ
ขอโทษโกรธเปล่า
ไม่โกรธ
ไหนมองหน้าก่อน
ไม่โกรธแต่เจ็บเจ็บจริงฮะ
ขอโทษอุ้ยตาอุ้ยตาบวมเลยอ่ะ
ใช่บอกว่ามันบวมมันเจ็บแกทำแรงอีกแล้วไม่ต้องมาเล่น
หน้าแบบนี้คือโกรธแล้ว
ไม่โกรธแต่รีบทำ
ไปทำเจ้าขนมมาง้อแก
ไม่ต้องง้อขอให้แผลกูหายพอ
บวมตุยเลยวันนี้ต้องไปออกงานด้วยทำไมต้องกินอยู่หลังกล้องด้วยอ่ะมาทุกคนเริ่มแรกนะคะเราก็จะเอาเนยใส่ลงไปในกระทะเลยต้องเป็นกระทะเทฟลอนเท่านั้นนะเพราะว่าถ้าไม่ใช่เทฟลอนอ่ะคนล้างจะเหนื่อยมากใส่เนย แล้วก็ละลายเนยนะคะจนกว่ามันจะกลายเป็นน้ำหมดเลย อุ้ยตาบวมตุย ตาหัวโนเลยอ่ะทุกคน ขอโทษค่ะ ไม่ต้องใจนะมีความจำเสื่อมจับเขาไม่ได้แล้วไปเนี่ย
มึงใคร กูไม่มีแฟนกูโสด
ทำไมเวลาทำอาหารกันแล้วชอบมีใครต้องบาดเจ็บเนาะเอาเนี่ยจะแกล้งแกเอาน้ำมาครอบหัวแกแต่แกหลบไงมันก็เลยไปโดน
อย่าโทษคนอื่นอีกนิสัยไม่ดี
นี่เขาผิดเอง
ตัวเองนะ เห็นไหม ผมหน้า
มันเป็นแบบนี้ได้ยังไง เวรกรรมที่ไปแกล้งทัดแน่เลย ตอนนี้เนยละลายเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเราก็จะใส่มัชเมลโล่ลงไปเลยมัชเมลโล่ว้าย ร้อน
ร้อนไม่พอมั้งเนี่ยเหยียบตีนเขาอีกด้วย เฮ้ย
วันนี้เขาน่าจะดวง
ไม่มาอยู่ใกล้ฉันกันมาเนี่ย
เขาบอกว่าวิธีกวนเนี่ยเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดแล้วของนูกัต แกรู้ป่าวว่านูกัตเกิดมา
ยังมีหน้ามาถามกูอีก
ขอโทษนะวันสำคัญของแกด้วยอ่ะ นูกัตนะคะทุกคนมันเกิดมาจาก มันเกิดขึ้น
จริงเลย
ด้วยสูตรต้นตำรับจากประเทศฝรั่งเศสค่ะทุกคนถึงมันจะเป็นตังเมไต้หวันแต่ว่ามันมีต้นกำเนิดมาจากฝรั่งเศสสูตรแรกดั้งเดิมเลยทุกคนมีคนเอาน้ำตาลน้ำผึ้งไข่วานิลาและวอลนัทอะมาผสมรวมกันเว้ยโดยไม่ได้ใช้มัชเมลโล่เลยแต่ปรากฏว่ามันเป็นเหมือนซูกัสสามารถเลือกได้ว่าจะเอาแข็งหรือว่าจะเอานุ่มต่อมานะคะทุกคนมันมาปังปุริเย่ในปีคริสตศักราช1650ค่ะทุกคนมีการนำเข้า Almond มาจากฝรั่งเศสตอนใต้ตอนนั้นนะคะก็เลยทำให้สูตรเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลน้ำผึ้งน้ำเชื่อมกลูโคสกลิ่นวานิลาไข่ขาวถั่วต่างๆ Almond วอลนัทพิสตาชิโอฮาเซลนัทและผลไม้อบแห้งแคนเบอรี่ตระกูลเบอร์รี่ต่างๆค่ะก็ยังไม่ใช้มัชเมลโล่อยู่ดีอะแต่เดี๋ยวนี้เขาเอามัชเมลโล่มาทำมันน่าจะง่ายกว่ามั้ง
ถูกกว่า
อุ้ยทุกคนมันเริ่มละลายแล้วเอาจริงที่เขาเอามาใช้มัชเมลโล่อาจจะเป็นเพราะว่าถ้าใช้มัชเมลโล่จะต้องใช้น้ำตาลน้ำเชื่อมกลูโคสอะไรต่างๆเพื่อทำให้มันหนึบแต่อันเนี้ยมัชเมลโล่มันไม่ต้องทำไงมันหนึบของมันอยู่แล้ว
ตาฉันมองไม่เห็นแล้ว
เฮ้ยพี่
สัตว์กูนึกว่าตกรถ
เฮ้ยเท้ามันบวมมากเลยทำไมหาหมอเนี่ยตามันบวมตรงนี้หมดตัวเลย
อันนี้กูนอนน้อย มึงไม่สนใจมันถูกอันไหนเชื่ออยู่นี่
จิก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 มันนุ่มมากเลยอะ นุ่มมาก ยวบเลยดูดิ ระหว่างที่มัชเมลโล่นะคะกำลังนุ่มๆยุบๆเนี่ยเราจะใส่นมผงลงไปเลยค่ะทุกคน โอ้ คือนมผงอ่ะมันจะไปทำปฏิกิริยากับมัชเมลโล่ที่กำลังเหลวๆให้จับตัวกันเป็นก้อนมากขึ้น มันต้องซื้อแล้วแหละมันต้องเปลี่ยนอันใหม่จริงๆ
เปลี่ยน อืม พี่ แย่แล้วแหละ
มันเริ่มเหนียวแข็งเป๊กมากเลย เนี่ยอย่างเงี้ย แข็งแล้วยิ่งเป็นก้อนอะ เนยเค็มหรือเนยจืดก็ไม่รู้เนี่ย
ลองชิมดูไหมพี่
ปกติมันต้องใช้เนยจืดไง
จืด
มือที่สองมาช่วยหน่อยดิ มือขวา มาช่วยกวนหน่อย โอ้ยสงสารพ่อน่าสงสารมากไอ้นี่ไม่อยากทำร้ายแกแล้วอ่ะแกไปพักเข้าไปต่อมานะคะทุกคนเราก็จะใส่ Almond กับสตรอเบอรี่อบแห้งลงไปเลย
ใหญ่มาก
มัน ใหญ่มากเลยอ่ะ
หิวแหละ
เราไม่กักนะทุกคนเราใส่ไส้แน่นมากขาดไม่ได้เลยก็คือ Cracker เพื่อความกรุบกรอบมากเดี๋ยวกินแล้วแกจะหายโกรธ
กินกลัวกว่าเดิมอีกเอาอะไรมากิน
แล้วเราก็กวนทุกอย่างเข้าด้วยกันค่ะ โอ้โหไส้แน่นมากกวนเลย กวนยากมากเลยอ่ะมันเหนียวมากอ่ะ มันเหนียวมาก
อืม
ไม่ตั้งใจจริงๆนะมี่แค่อยากแกล้งแกเฉยๆอ่ะ
ไอ้ที่กูเจ็บโตค่ะมันไม่ตั้งใจสักครั้งกูบอกเลย
ตะล่อมมันให้แบบว่าเข้าเป็นเนื้อเดียวกันให้ได้แล้วแต่มันโคตรแข็งเลยยอมรับเลยแล้วดูถ้าเราตอนล้างอ่ะมหาโหดแน่นอนมันเหนียวมากสูตรจริงๆเขาต้องใช้สตรอเบอรี่อบแห้งแต่เขาชอบกินสตรอเบอรี่ freeze dry นะทุกคนก็เลยเอามาลองทำดูไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงโอ้โห เหนียวมากเลยอะทุกคน เนี่ยอย่างยืดแล้วก็แบบเหมือนกาวเลยแต่เขาว่าเนี้ยใช่แล้วเสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็จะไปใส่พิมพ์กันค่ะอันนี้นะคะก็คือสิ่งที่เราจะไปแช่ตู้เย็นนะทุกคนแต่ว่าเราจะทำการทับด้วยกระดาษไขก่อนเพราะว่ามันจะได้ออกมาง่ายๆไม่ขอโทษจริงๆ มันไม่ได้ทำอะไรแกเจ็บตรงมาที่แกต้องไปหล่อ
แกวางแผนว่าไงกลัวสาวๆชอบฉันน่ะดิ
ใช่มองแผนไว้เองแหละ ใส่ลงไปเลย นี่ไงเหนียวเลย
เหมือนขนมถั่วตัดแน่ๆอะไรสีขาวๆอะ
เขาบอกมันเหมือนขนมตังเมไทย
ที่ตังเมเหรอ
โป้งรวย
อืม
เราจะเอากระดาษไขอันนึงทุกคนมากดให้มันแบนที่สุดที่ทำได้เนี่ย ปิดเลยนะ แล้วก็กดเขาค่ะ กดให้แบนที่สุด ไม่ใช่ควายพี่
กดให้นมแบนเงี้ยเหรอแบนให้เท่ากับนมที่ฉันมี นมฉันไงพูดอะไรผิดอ่ะ มันก็แบนแล้วเนี่ยไปกดอะไรอีก
ไม่ได้เพราะกลัวมันไม่เป็นเพราะกลัวมันไม่แน่นอ่ะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะตึงตึงตึง ให้มันยับจังวะ
กดซะขนาดนั้น
กดเยอะไปเหรอ เราก็จะเอาน้องคนนี้นะคะไปแช่ช่องธรรมดาปกติอะถ้าทำเล็กอะใช้เวลาแค่1 ชั่วโมงแต่อันนี้ของเรามันทำเยอะอะทุกคนก็สัก2 ชั่วโมงมาเจอกันค่ะผ่านไปแล้ว2 ชั่วโมงมาดูกัน ว่าเป็นยังไงคะ โชะ วิ โอป้า ไม่ออกอ่ะนี่ไปชุบน้ำร้อนลงมาก่อน
เดี๋ยวมันก็จะเลอะหกเข้าไปอย่างนี้ตอนหก ทำไมจะทำให้ฉันหัวหน่วยข้างเนี่ย
หนูว่าหัวไม่น้อย ปากพี่จะแตก
ไม่สงสารอ่ะวันนี้ต้องไปหล่อไง ค่ะ แค่นั้นเลยเหรอไม่ใช่แค่หัว ไม่น้ำไม่ร้อนอ่ะ
เปิดมาอีกด้านสิ
ด้านนี้ไม่ใช่ด้านนี้หรอ
ไม่ใช่
ด้านนี้
ออกเนี่ยมันแค่ติดตรงขอบนี้เฉยเนี่ยฝั่งเนี้ยออกเนี่ย
ออกแล้ว
ไงคนเรียนมาน้ำร้อนกว่าจะเสร็จ
เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนดูว่ามันแข็งขนาดไหนนะเดี๋ยวทำเสียงให้ดู โคตรแข็งนึกว่าก้อนหิน แข็งมาก
เสียงเดียวตอนที่เอาฝานี่ตบหัวจะเลย
อุ้ยเหมือนไอติมเลยอ่ะมันเป็นก้อนแบบหนึบหนาบอ่ะ ต่อมานะคะทุกคนเราจะทำการหั่นน้องให้กลายเป็นลูกเต๋าชิ้นเล็กๆหลายๆอันแล้วก็มาชิมกัน นี่ แข็ง เฮ้ย ดูไส้ข้างในดิไส้ข้างในน่ากินมากอ่ะ น่ากินไหม เป็น นูกัสง้อแฟน
ไม่ต้องการนูกัสไม่ต้องการของกินขอการง้อเป็นเงินเท่านั้น
หน้าเงิน
โอนมา ไม่ตอบ เพราะมันไม่ให้กูหรอก
ใหญ่มากเลยเนาะ เคยเห็นใครรับใหญ่ขนาดนี้ เราน่าจะแช่มันไม่ได้แบบว่าแข็งมากนะเนี่ยต้องแช่ได้อีกนะทุกคนเพราะว่าตรงกลางย้วย น่ากินมากเลยทุกคนดู texture ไส้ข้างในดิมันแบบมีทุกอย่างของเราเลยนะไม่ว่าจะเป็น Almond สตรอเบอรี่แล้วก็แครกเกอร์ จะหั่นเขียงไง เด็กนะ
ดูทำกูเจ็บเป็นแผลรอยแผลเป็นแล้วนะยังมันล้อเลียนอีก
วิแต่ทุกคนไส้ข้างในมันน่ากินจริงนะดูดิ ความแบบ น่ากินเนาะ
น่ากิน
เขาทำการหั่นทุกอย่างให้เป็นชิ้นเล็กๆหมด ชิมกันเขาจะเลือกอันนี้สตรอเบอรี่ใหญ่ที่สุดเพราะเขาชอบกินสตรอเบอรี่นะคะทุกคนก็จะเป็นชิ้นนี้เลยชิ้นนี้คือแบบว่าลูกโตมาก โอ้ ละมุนมากมันละมุนนมสุดๆเลยอะทุกคนแล้วก็มีความเปรี้ยวๆของสตรอเบอรี่มาตัดอะ
มีความ Marshmallow อยู่ด้วย
ใช่แล้วก็ซูกัสไม่ได้เหนียวมากเหนียวแบบนุ่มๆอะชอบความผงนมมากเลยอะมันหอมอยากให้ดู texture ข้างในมันจะมีความแบบนุ่มนมอะนุ่มนมแล้วก็เหนียวหนึบมากเลยน่ะ ว่าทำไมนะนูกัสถึงดังมากใน TikTok คนซื้อกันเยอะมาก ทั้งกรอบทั้งหนึบ
แต่น้ำตาลมันเยอะเหมือนกันนะ
ให้มันไม่ร่วงอย่างเดียวเลย
ฮะ
มันไม่ต้องไม่แพ้น้ำตาล ใช่ค่ะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างคะกับ นูกัส by อาจุมม่านะคะทุกคนโดยใช้สตรอเบอรี่ freeze dry นะคะก็บอกเลยว่าอร่อยโคตรโคตรถ้าคนชอบกินสตรอเบอรี่กรอบๆเขาว่าอันนี้เลยยังไม่เคยเห็นใครทำนะเอาสตรอเบอรี่ freeze dry มาทำส่วนใหญ่ใช้สตรอเบอรี่อบแห้ง
แห้งเลย
เสียงแห้งไปหน่อยนะ
โอเคค่ะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หัวโนของบาราชีด้วยนะคะทุกคนต้องขอให้มันหายไวๆเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปออกอีเวนต์
ไม่ทันแล้วล่ะ
โนปูเลยวันนี้สำเร็จทุกคนบ๊ายบายดีใจมาก
ในแผลมา เราไม่สำเร็จสิ
ตามไป
ยุบหัวเนี่ย
เอ้ยแล้วก็ตะล่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันให้มันแบบ คุกๆอ่ะ
อะไร
คุกได้ตลอดเวลา
บวมไง
โอ้ย
ใหม่ oppa and อาจุมม่ามีหม้อรสโมจิยืด brown sugar แป้งโมจินำเข้าจากญี่ปุ่นเค็ดใส่กวนอบ 15 นาทีกินได้เลย ไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
นมหนึบ